ท่าน
สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ก็เป็นตอนที่6ของเล่มที่19ยังเป็นวันที่12มกราคม2534เพราะว่าบันทึกวันเดียวกัน ก็สำหรับเรื่องนี้ในเมื่อมาถึงที่กรุงเทพ ก็มาอยู่ที่วัดช่างเหล็ก วัดช่างเหล็กนี่ความจริงเป็นวัดเล็กๆมีเจ้าวาดเป็นพระครูเรียกว่าชื่อว่าพระครูศรีรขันธ์วิจารณ์ เจ้าคุณมหาโพธิวงศ์และเจ้าคุณมงคลเทพเวลานั้น ท่านก็มาเปิดโรงเรียนภาษาบาลี ท่านให้เรียนที่นั่นท่านก็นำครูจากวัดนงคารามโดยว่าเป็นปริญญา6ประโยคมาสอน เวลานั้นอาตมาเป็นพระได้4 พรรษาอาตมาเป็นพระได้4 พรรษา เข้าพรรษาที่5แต่ว่าเจ้าคุณวัดอนงคาราม องค์หลังองค์ที่ตายเมื่อเจ้าคุณเทพวิสุทธิเวที เป็นเณรอายุ18เรียนหนังสือด้วยกัน ท่านเป็นเณรอาตมาเป็นพระและพระแก่ด้วย เรียนภาษาบาลีที่นั่นก็ถูกเกณฑ์อยู่ในนักเรียนกลุ่ม5 องค์ คือคัดนักเรียน5 องค์ให้สอบภายใน2 ปี ตามธรรมดาประโยค3เขาเรียนกัน3 ปีนี่คัดให้สอบภายใน2 ปี แต่นักเรียน5 องค์ที่ขึ้นเรียนนี่ปรากฏว่าทุกวันมีนักเรียนป่วยทุกวัน ถึงจะป่วยขนาดไหนพอลุกไหวก็ไปเรียนกัน แต่ว่าพระที่โชคดีก็มีองค์เดียวคือเจ้าคุณวัดอนงคารามเจ้าคุณเทพวิสุทธิเวที สอบได้ปริญญา3ประโยคปีที่2คือในปีนั้นคือปีที่2การเรียน อาตมากับเพื่อนอีก4 องค์ตก แต่พอปีที่3อาตมาสอบได้ เจ้าคุณว่าอนง เจ้าคุณเทพวิสุทธิเวทีสอบปริญญา4ตก ก็เลยเป็นปริญญา3เท่ากัน ท่านี้มาดูจริยาของพระ ที่บรรดาท่านพุทธบริษัท อาตมาเองนะอยากจะบอกกับพระผู้ใหญ่ในกรุงเทพ ว่าพระบ้านนอกนี่มีความลำบากมาก ถ้าพูดถึงความเป็นอยู่อาจจะมีความเป็นสุข แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆมีความลำบากเพราะความเป็นใหญ่จริงๆถ้าอย่างหลวงพ่อปานเนี่ยหลวงพ่อปานท่านเป็นใหญ่ อย่างหลวงพ่อจงหลวงพ่อจงเป็นใหญ่ อย่างพระครูรัตนาภิรมย์วัดบรรแพนนี่ท่านก็เป็นใหญ่ เป็นใหญ่ในวัด อย่างพระครูดมสมาจารย์พระครูสังนี่ท่านก็ใหญ่ ทายกขึ้นกับท่าน แต่วัดต่างๆนอกจากนั้นวัดขึ้นกับทายก อันนี้ลำบากมากที่วัดขึ้นกับทายกไม่ขึ้นก็ไม่ได้ เพราะทายกเขามีอำนาจ ถ้าไปฝืนความต้องการของเขาเขาก็ไม่ช่วยทำพระก็มีความจำเป็น ต้องโอนอ่อนผ่อนตามก็รู้สึกว่ามันก็ขัดกับระบบพระธรรมวินัยในวัดบ้านนอกนะ ถึงแม้ปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกัน กฎระเบียบต่างๆอย่าเป็นสังฆานัยก็ตามกฎมหาเถรสมาคมก็ตามก็วางไว้เถอะ วางไว้แต่ผู้ปฏิบัติได้แต่มีน้อย แม้แต่พระเองบางส่วนท่านก็ไม่ค่อยยอมปฏิบัติ อันนี้ไม่ใช่นินทากัน พูดตามความเป็นจริงว่ามีความลำบากมากทางพระผู้ใหญ่คิดว่ากฎวางอย่างนี้ทุกคนต้องปฏิบัติตามนี้ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ส่วนใหญ่ต้องปฏิบัติตามทายกหรือกรรมการวัด กรรมการวัดหรือทายกถือว่าเป็นผู้ปกครองวัดไม่ใช่เจ้าอาวาสเป็นผู้ปกครองเจ้าอาวาสส่วนใหญ่ แต่ว่าเจ้าอาวาสบางองค์ท่านก็แกร่ง ไม่สามารถทำท่านได้เหมือนกัน ท่านเอาจริงเอาจังท่านก็ไม่งอคนไม่ดีท่านไม่งออย่างนี้ท่านก็มี ก็ต้องเลือกเอา ตอนนี้เวลาที่ไปอยู่ที่วัดช่างเหล็ก เจ้าคุณเทพวิสุทธิวัดเวทีท่านอยู่ที่วัดเรไรติดต่อติดกัน ข้ามคลองนิดเดียว วัดเลไลก็มาเรียนด้วย นี่ก็มานั่งดูปฏิปทา ท่านพระครูศรีขันธ์วิจารณ์ ท่านปกครองพระเพียงแค่8 องค์ มันนั่งดูปฏิปทาของท่านบางครั้งก็นิยมชมชอบในความดีของท่าน แต่บางคราวก็รู้สึกว่าติ เขาพูดตรงไปตรงมา ติในปฏิปทาของท่าน ถ้ามีอยู่คราวหนึ่งอาตมากับเพื่อน 2-3 องค์ เรียนบาลีเสร็จตอนเย็นเวลา 5 โมงเย็นเสร็จวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันโกน เห็นว่ามันใกล้ค่ำแล้วเราโกนสักวันนี้ดีกว่าวันพรุ่งนี้จะได้ว่าง ก็ปลงผมซะตอนเย็นพอตกเวลาค่ำท่านเรียกประชุม ท่านตำหนิที่ยกใหญ่กล่าวหาว่าทำให้หัวไม่สามัคคีกัน คือวันโกนมันต้องพรุ่งนี้ไม่ใช่เย็นวันนี้ ตอนนี้ก็นึกติในใจว่าโอ้แค่นี้ ถ้าโกนวันนี้มันสะดวกกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันหลายองค์ด้วยกันต้องระพัดกันโกนใช้เวลามาก แล้วเวลาเย็นมันว่างโกนศีรษะแล้วก็ไปนั่งท่องแบบบาลี ก็ไม่เห็นจะมีอะไรถ้าบอกหัวไม่สามัคคีกัน แล้วก็มีคราวหนึ่ง ในเมื่อกระแสไฟฟ้าเดินเข้ามาถึงวัด ท่านบอกว่าเวลานี้มีเงินอยู่800 บาท แต่ว่าถ้าจะเอาไฟฟ้าเข้าวัดต้องจ่ายเงิน600 บาทเป็นเงินของสงฆ์ ท่านถามว่าใครเห็นว่าควรเอาไฟฟ้าเอาเงินจ่ายเอาไฟฟ้าเข้าวัดถ้าใครไม่เห็นสมควร ผู้พูดอาตมาเองก็ยกมือบอกพนมมือบอกว่าผมเห็นสมควรครับ ไฟฟ้าเข้าสะดวกดี นี่หลายองค์เขาไม่เห็นสมควรท่านเลยหันมาบอกว่านี่มาจากที่อื่นนะ มาถึงก็จะมานั่งทำลายทรัพย์สินของวัด ท่านก็ติเอาอีกแต่ว่าภายในไม่ช้าไม่เกิน1 เดือน ท่านก็เงินไปจ่ายให้ไฟฟ้าเขาเข้าข้างในวัด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะทายกมาเตือนบอกว่าวัดถ้าไม่ไฟฟ้ามาถึงวัดแล้ว ถ้าไฟฟ้าไม่เข้าวัดความสะดวกมันก็น้อยไป ก็เลยมาเข้านั่นก็แสดงว่าทายกปกครองพระตัวปกครองเจ้าอาวาส อันนี้เป็นปฏิปทาพระฝั่งธนบุรีอาจจะไม่เหมือนกันทุกวัด ต่อมาในเมื่อ ถึงเวลาจะสอบปริญญาสามอาตมาเข้าไปอบรมที่วัดอนงคาราม ไปอยู่กับเจ้าคุณมงคล Tepbordee ภายหลังท่านเป็นเจ้าคุณมหาโพธิวงศาจารย์ ตอนนี้ได้เข้าอยู่ในกรุงเทพจริงๆแม้จะเป็นฝั่งธนก็ใกล้สะพานพุทธ ฝั่งธนกับฝั่งนครไม่มีอะไรแตกต่างกัน ไปอยู่ที่นั่นดีจริงๆแต่ที่ดีเพราะว่าเจ้าคุณมหาโพธิวงศ์ท่าน ไม่ว่าเจ้าคุณมงคลเทพก็ตามชื่อองค์เดียวกันนะ ท่านเลี้ยงอาหารในพระเณรในคณะของท่าน ตอนเช้าบิณฑบาตมาฉันรวมกันตอนเพลฉันรวมกัน แต่ว่าอาหารที่มีประจำของพวกเราก็คือว่าน้ำปลาโรยพริกป่น และพระที่กินน้ำปลาโรยพริกป่นในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นหน้าที่น่าอัศจรรย์ ที่กินรวมกันในเวลานั้นเวลานี้เป็นพระราชาคณะหมด มีพระมหาวิจิตร เป็นพระชุดเล็กที่สุดเป็นพระราชาคณะก่อน ต่อมาเจ้าคุณเทพวิสุทธิเมธีรุ่นหลังมาก็เป็นพระราชาคณะก่อน อาตมาน่าแก่กว่าเขา ก็เป็นพระราชาคณะพร้อมกับเจ้าคุณ เจ้าคุณยิ้มก็แล้วกันนึกชื่อไม่ออกกวีวงศ์ปัจจุบัน แต่ว่าเจ้าคุณกวีวงศ์นี่ท่านอ่อนกว่ามาก เป็นพระราชานะรุ่นหลังสุด ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์จากการกิน น้ำปลา ผสมพริกป่น ต่อมาการเข้ามากรุงเทพบรรดาท่านพุทธบริษัทนอกจากอยากจะเรียนภาษาบาลี ก็อยากจะรู้ปฏิปทาของพระกรุงเทพ ว่าพระที่กรุงเทพท่านเวลาออกไปบ้านนอกสง่าผ่าเผยมาก มีคนยอมรับต้องถือแต่อยู่ที่วัดจริงๆแท้เป็นยังไง ไปไปมามาดูแล้วก็คือธรรมดาธรรมดานั่นเอง เราอยู่บ้านนอกแบบไหนถ้าอยู่กรุงเทพก็แบบนั้น แต่รู้สึกว่าอยู่ที่บ้านนอกจะสบายกว่าจะสะดวกกว่าเพราะอาหารการบริโภค เวลานั้นก็เป็นเวลาสงครามโลกครั้งที่สอง ญาติโยมพุทธบริษัท ก็พากันหนีสงครามออกมาบ้านนอกคนกรุงเทพข้ามมาอยู่ฝั่งธน คนฝั่งธนข้ามมาอยู่คลองขุดชัยพฤกษ์ คลองคุณคลองสุดคลองขุดชัยพฤกษ์ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ ต่างคนต่างหนีออกไปคนการบิณฑบาตก็หายาก ก็ได้บ้านท่านอาจารย์บ้านพญาแม่กลอง ออกจากวัดก็ถึงบ้านพญาแม่กลองถ้าพญาแม่กลองเนี่ยท่านใจบุญมาก ขันที่จะมาใส่บาตรพระต้องใช้สองคนหิ้ว และใช้กระมังขนาดใหญ่สองคนหิ้วอีกหนึ่งกระมัง กับข้าวห่อโต เวลาท่านตักข้าวเต็มทัพพีมือประคองใส่บาตรแสดงว่าอิ่มแน่ บ้านเดียวอิ่มบ้านเดียวอิ่ม ต่อไปก็ไปบ้านของอาจารย์ศิลป์อีกบ้านเดียว อิ่มพอเพลพอทั้งเพลทั้งเช้า ความเป็นอยู่ก็มีความลำบากมากทั้งฝั่งกรุงเทพก็เช่นเดียวกัน แล้วหลังจากนั้นต่อมาอาตมาก็มาอยู่วัดประยุรวงศาวาส มาอยู่วัดประยุรวงศาวาสในใช้ผ้าหงสหัสคือต้องหุงข้าวกิน บิณฑบาตเวลาเช้าพอตอนเพลต้องหุง ต่อมาก็มีคนส่งปิ่นโตในเมื่อมีคนส่งปิ่นโตก็มีพระอด เห็นพระมาจากภาคอีสานพระอดก็นำมาเลี้ยงไว้ ก็ได้ปิ่นโตจริงๆเวลาประมาณทั้ง8 เถา ก็เลี้ยงกัน เป็นนั้นว่าเช้าพอเพลพอ แต่บางเพลมันก็ไม่พอต้องจ่าย นี่ต่อมาเมื่ออาตมาสอบเรียนสี่ได้ เขาคิดว่าเรียนแค่นี้ก็พอตอนนี้เป็นนักเทศดีกว่า เป็นนักเทศเอาเงินมาเลี้ยงพระ หมายความถ้าพระองค์ไหนอดเอามากินด้วย เห็นองค์ไหนอดเอามากินด้วย การเทศเวลานั้นเขาก็ถวายผ้าไตรจีวรก่อนจะเทศเขาถวายผ้าไตรก่อน เมื่อเขาถวายผ้าไตรก็ได้ประกันละ1 ไตร ปีหนึ่งเทศประมาณ200 กันเศษ ถ้าผ้าได้ผ้าไกร200 กันผ้า200 ไกร แต่ว่าถึงเวลาเข้าพรรษาต้องซื้อจีวรใช้ พอถึงเวลาจะเข้าพรรษาก็เก็บเอาไว้2 ไกรที่ชอบใจนอกนั้นแจกพระ ที่ท่านจนๆมีจีวรขาดๆทั้งพระไปวัดประยุรวงศ์บ้างวัดอนงบ้างวัดอื่นบ้างวัดไหนก็ตาม ที่มาเรียนหนังสือเห็นว่าจีวรเก่าเต็มทีเวลาวันอุโบสถสังฆกรรมใส่จีวรเก่าแสดงว่าไม่มีจีวรใหม่ของนั้นแล้ว ก็ถวายท่านไป แต่ว่าอีก2 ไกรนั่นนะบรรดาญาติโยมทั้งหลายก็มีพระมาขอจนได้ในที่สุดตัวเองก็ต้องซื้อใช้ แต่ของที่เขาติดกันเทศมาเนี่ยไม่เคยขาย เป็นอันว่ายังไงไงก็ไม่ขาย ถ้ามันเหลือจริงก็แจกตามพระต่างๆ ตามกุฏิต่างๆแจกจริงๆใช้ตามเจตนาของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ให้มา เป็นนั้นว่าการดูพระในกรุงเทพ เนื้อแท้จริงๆที่เขาเรียกว่าพระดีก็เหมือนกับพระบ้านนอก สำหรับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นั้นไม่ทราบเหมือนกัน เพราะอาตมาเป็นพระเด็กๆที่คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่คือท่านพระครูท่านเจ้าคุณนี่ ก็ไม่ทราบปฏิปทาที่แน่นอนเพราะไม่มีการคลุกคลีกัน สมัยนั้นรู้สึกว่าพระเด็กๆจะกลัวพระผู้ใหญ่มาก อย่างท่านขนาดท่านเป็นพระครูในพวกเราไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับท่าน ไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย ยิ่งเป็นเจ้าคุณยิ่งแล้วกันใหญ่เลยไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยท่านก็วางตัวเหมาะสม ท่านไม่ได้ถือตัวแต่ว่าท่านเฉยๆวางอารมณ์ธรรมดาธรรมดา จะพูดจะจาก็เต็มไปด้วยเหตุผล อาตมาไปอยู่วัดประยุรวงศ์ ก็มีพระสมุผล เป็นเจ้าคณะ พอไปถึงท่านถามพรรษาบอกเวลานี้ผม7 พรรษาแล้วครับ เป็นปริญญา3ประโยคกำลังจะเรียนปริญญา4บอกเอาถ้าอย่างนั้นก็เป็นรองเจ้าคณะเลยก็แล้วกันนะ งานคณะ4ทั้งหมดผมมอบหน้าที่เป็นหน้าที่ของท่าน ผมวางภาระทุกอย่างเห็นอะไรสมควรทำให้สั่งพระทำตามนั้น ก็เลยแบกภาระหนัก ที่ว่าแบกภาระหนักก็เพราะว่า จะต้องคอยดูพระแต่ความจริงไม่ได้ดูใคร เนื้อแท้จริงทำเองทุกอย่างหนึ่งถึงเวลาตอนเช้าไปบิณฑบาต สองกลับมาฉันข้าวเสร็จ สามไปทำวัด สี่กลับมาแล้วไปโรงเรียน แล้วก็ หลังจากกลับจากโรงเรียนฉันข้าวเสร็จ ก็ไปโรงเรียน แล้วตอนเย็นก็ทำวัด ไม่เที่ยวกลางคืนไม่ไปทางไหนทั้งหมด นอกจากเวลาหยุดถ้าจะไปก็ไปแค่ว่าอนงคารามซึ่งเป็นสถานที่เดิม เพื่อนๆวัดอนงคารามก็มาหาอยู่เสมอ ในเมื่อทำเป็นตัวอย่างอย่างนี้พระที่อยู่ใต้บังคับบัญชาท่านก็เกรงใจท่านก็ต้องปฏิบัติตาม ก็เป็นว่าการปกครองพระก็ไม่มีความลำบาก ถ้าเห็นว่าเห็นองค์ไหนลำบากก็เอามาฉันด้วย ก็มีพระพุทธเฒ่าองค์หนึ่งที่อยู่เขาเรียกกันว่าหลวงตาอยู่หลวงตาอยู่ ท่านเป็นพระแก่แต่บิณฑบาตได้มากได้เต็มบาตรล้นบาตรทุกวัน ท่านเห็นว่าต้องเลี้ยงพระท่านก็นำเอาข้าวของท่านอาหารของท่านที่ได้มาเอามาถวายทุกวัน เป็นการช่วยกันอันนี้เป็นความดีของท่าน อรบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นที่ว่าการดูพระ ตอนนี้การดูพระก็ดูอีกแบบหนึ่ง ว่าพระในกรุงเทพจริงๆมีพระเป็นพระที่มีความรู้ความรู้มากในเวลานั้นนะ ที่เป็นนักเทศก็ดีเป็นนักธรรมก็ดีเป็นนักบาลีก็ดีเป็นมหาปริญญาก็ตามมีความรู้ดีมาก สำหรับปฏิปทาการปฏิบัติ ส่วนที่น้อยที่สุดก็คือสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา อันนี้ไม่ค่อยจะมีใครพูดถึงกัน มุ่งกันอย่างเดียวแค่เรียนหนังสือ เอาแค่เรียนหนังสืออย่างเดียว จะสอบประโยคนั้นจะสอบประโยคนี้ความจริงก็ดีการเรียนหนังสือเป็นของดีหนังสือเป็นธรรมะ หนังสือภาษาบาลีที่แปลออกไปทั้งหมดเป็นธรรมะทั้งหมดเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การตั้งใจดูหนังสือถือว่าเป็นการตั้งทำจิตเป็นสมาธิในวงการของหนังสือ ในท้องเรื่องนั้นๆถ้าจิตไม่เป็นสมาธิมันก็จำไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะไปชวนใครเจริญทำสมาธิธรรมดานี่ไม่มีหวังบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาถือว่าเป็นพระครึ ไม่ทันสมัย แต่ว่าอาตมาเองทำยังไงจะมาไปนั่งสมาธิให้ท่านเห็นก็ไม่ได้แน่ และการทำสมาธิก็บอกแล้วว่ามีสี่แบบนั่งนอนยืนเดิน จะเวลาไหนก็ได้ถ้าเราอยู่ในกุฏิของเราปิดประตูหน้าต่างเสร็จแล้วจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้สมาธิเราไม่ทิ้ง ถือว่าสมาธิที่ได้มาแล้วเป็นทุนคุ้มตัว แต่การมาเรียนบาลีนี้เพียงแค่ต้องการรู้บาลีเท่านั้นเองรู้บ้างไม่รู้มาก ว่าการเป็นมหาปริญญาเขาเป็นกันยังไง ทำไมเขาเรียนกันแบบไหนยังเรียนได้ เรียนเพื่อรู้นิดหน่อย เมื่อการที่สองมาสอบประโยคสี่ได้ก็เลิกจากการเรียนบาลีเป็นนักเทศ เห็นเขาเป็นนักเทศกันก็จะลองเป็นนักเทศก่อน ลองดูบ้าง ในที่สุดก็เทศได้ก็คงไม่ดีนัก เอาแค่ข้อแค่พอเทศไปกับเขาได้ หลังจากนั้นมาไม่นาน ขอโทษระหว่างที่อยู่วัดประยุรวงศาวาสก็ดีว่านงก็ตาม วัดช่างเหล็กก็ตามเวลานั้นญี่ปุ่นเข้ากรุงเทพแล้ว สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น กลางคืนก็ต้องระมัดระวังเรื่องระเบิด กลางวันไม่ค่อยจะมีเวลานั้นมีกลางคืน ต้องระวังลูกระเบิดกัน นอนไม่ค่อยเป็นสุขเพราะเสียงไซเรนบอกสัญญาณบอกภัยทางอากาศเกิดขึ้นก็ต้องโดดจากกุฏิไป มีวันหนึ่งตอนเช้า ไปบิณฑบาตไม่ได้เพราะมีภัยทางอากาศ พอสัญญาณบอกภัยทางอากาศหมด ก็เริ่มหุงข้าว เขาห้ามมีควันไฟเป็นเครื่องสังเกต พอจุดไฟหุงข้าวไปทันจะเดือดก็ปรากฏบอกไฟบอกภัยทางอากาศปรากฏขึ้นต้องดับไฟ วันนั้นเป็นว่าอดข้าวเช้า ก็หนีต้องเดินหนีไปออกจากวัดเพราะวัดอยู่ใกล้สะพานพุทธ สะพานพุทธยอดฟ้ามาก ไปรวมเป็นกลุ่มกันอยู่ประมาณสัก40 องค์ ท่านเจ้าของบ้านก็นิมนต์ให้เข้าไปฉันอาหารภายในบ้านก็บอกไม่ฉันแล้วตั้ง40 องค์นี่ เจ้าของบ้านก็แย่พอดีเจ๊ก๋วยเตี๋ยวมา บอกหับมาขายก็เรียกเข้ามาฉันกัน เจ้าของบ้านท่านก็ใจดีได้ทราบภายหลังว่าท่านเป็นพญาโดยว่าเป็นพญาอะไรเสียราชเดโชชัยถึงไงไม่ทราบ ถ้ารูปร่างสง่ามากท่านจ่ายสตางค์ให้ทั้งหมดท่านถือว่าวันนี้ท่านขอเลี้ยงพระเลี้ยงเพล วันนั้นไม่ได้กินข้าวเลยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวตอนเพลตอนเช้าข้าวก็ไม่ได้กินตอนเพลก็ไม่ได้กินข้าวกินแต่ก๋วยเตี๋ยว รวมความว่าการหลบภัยเป็นนั้นก็ทำกันมาเรื่อยๆก็ไม่ขอเล่าประวัติแล้วเพราะว่า สงครามโลกแต่คำว่าสงครามในบรรดาแต่พุทธบริษัทมีอะไรแปลกอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าวันไหนเป็นวันปกติกลางคืนไม่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิด ตอนเช้าบิณฑบาตไม่ค่อยจะได้กิน แต่ว่าคืนไหนถ้ามีเครื่องบินมาทิ้งระเบิด ตอนเช้าไปคนใส่บาตรมาก มาวันต่อๆมาก็คิดในใจว่าคืนนี้ทำไมเครื่องบินจะมาหรือไม่มานะ อยากให้เครื่องบินมาตอนเช้าจะได้ไม่อด บางทีมันคิดอย่างนี้จริงๆเหมือนกันนะ ที่เป็นอย่างนี้จะเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบแต่คงคิดว่า เขาคงคิดว่าเขาปลอดภัยจากความตายได้หนึ่งวันหนึ่งคราว เมื่อพ้นจากความตายเขาพากันทำบุญอย่างนี้ก็อาจจะเป็นได้ เป็นนั้นว่าอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาสก็เป็นนักเทศน์ ได้ไม่นานนักพอศ. 2492 ก็ออกมาจากวัดประยุรวงศาวาส มาอยู่ที่วัดบางโคตามเดิม ตอนนี้พระอาจารย์เจิมท่านก็ตาย หลวงพ่อเล็กลาออกจากเจ้าวาดอาจารย์เจิมเป็นเจ้าวาด อาจารย์เจิมก็มาตายอีกเขาก็จับไปเป็นเจ้าวาด ที่ตอนมาเป็นเจ้าวาดที่บรรดาท่านพุทธบริษัท อาตมาก็ถือระเบียบวินัยเป็นสำคัญ ทายกเขาก็เป็นรุ่นเก่ากว่า เขาก็แก่กว่าเขาถือว่าผ่านโลกมาก่อนเขาอยู่มาก่อน เขาก็จะได้ทำตามใจเขาอาตมาก็พิจารณาว่ามันถูกต้องตามระเบียบไหม ถ้าถูกต้องตามระเบียบก็ตามใจ ถ้าไม่ถูกต้องตามระเบียบก็ค้าน ก็เลยเป็นคนที่ทายกเกลียด แต่ความจริงท่านทายกทุกคนท่านเป็นคนดี แต่ความดีของท่านก็มีแปลกๆบางทีท่านก็มาทำโน่นทำนี่ท่านบอกว่าถามว่าได้เงินมาจากไหน ท่านก็เลยบอกว่าถ้าใครเขาถามนะบอกไม่รู้เขาได้มาจากไหน เขามาทำให้ก็แล้วกัน ก็เป็นว่าสืบไปสืบมาว่ามีคนเอาเงินมาให้เจ้าอาวาสให้ทำนั่นทำนี่ แต่ว่าทายกรับมาทำซะเอง ถ้าพูดตอนนี้ก็ถือว่าเป็นความดี แต่เนื้อแท้จริงแล้วทำไม่หมดเงิน ทำให้เหมือนกันแต่ทำไม่หมดกับเงินที่เขาให้มา ส่วนที่เหลือเป็นของทายกไป เรื่องนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาจึงไม่เป็นที่ชอบใจของบรรดาทายกทั้งหมด ทายกทุกคนเกลียดหมด เพราะอะไรเพราะไม่ตามใจเขาถ้าตามใจเขาเราก็มีความผิด นี่อีกประการหนึ่ง การอยู่ที่นั่นเพราะอาศัยที่ตรงไปตรงมาตามระเบียบที่ ตามกฎคณะสงฆ์วางไว้และตามพระวินัยก็ตาม ก็เป็นว่าเป็นที่ไม่พอใจของทายกบ้าง และก็เป็นที่ไม่พอใจของพรรคพวกชาวบ้านที่เป็นพวกของทายกบ้าง เป็นที่ไม่พอใจของบรรดาพระทั้งหลายที่เป็นพวกของทายกบ้าง เป็นว่ามาขึ้นชื่อว่าสมณศักดิ์ และตำแหน่งอุปัชฌาย์เจ้าหน้าตำบลก็ตาม อาตมาไม่เคยหวัง เมื่อเห็นสภาพอย่างนั้นแล้วมันหวังก็ไม่ได้จริงๆเนี่ยเราทำถูกเขาว่าผิด แต่ไอ้ที่ทำผิดเขาว่าถูก มันก็ไปกันไม่ได้ ก็เลยคิดในใจว่าในฐานะที่เราเคยบวชเคยธุดงค์มานาน แล้วก็เราบวชมาก็ไม่ได้หวังจะเป็นอะไรกับเขาอย่างพระราชาคณะที่เป็นเวลานี้ ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ แม้แต่พระครูก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ไม่อยากจะได้ ถ้าได้แล้วต้องทำงานอย่างเขานี่ไม่เอาแน่ ก็บังเอิญถ้ามาตั้งเป็นพระราชานะฝ่ายวิปัสสนาธุระอันนี้ก็ชอบใจ ที่ว่าชอบใจเพราะอะไรว่าชอบใจว่าไม่มีงานจะทำไม่ต้องบริหารเฉพาะในวัดตามคำตามที่ท่านประกาศแต่งตั้งมา อันนี้ก็เป็นของธรรมดาธรรมดา เพราะไม่ต้องบริหารที่อื่น ก็เป็นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท เนี่ยเรามาดูพระกันว่าพระในกรุงเทพก็ดีพระในบ้านนอกก็ดีก็คือพระ แล้วทำไมชาวบ้านเวลาพระในกรุงเทพออกมาเขาจึงเรียกว่าพระดี พระบ้านนอกทำไมจะเรียกว่าพระเลวอันนี้เขาพูดได้ยินชัดๆเขาตะโกนเลย ไปที่วัดวัดหนึ่งเวลาจะเข้าไปฉัน เขาบอกพระดีนิมนต์ทางนี้ครับแต่คือพระครูเจ้าคุณและท่านมหาปรริญญา คนที่พระที่ไม่ได้เป็นพระครูเจ้าคุณไม่ได้เป็นมหาปรริญญาเขาเรียกพระเลวพระเลวนิมนต์ทางนี้ครับเขาตั้งไว้อีกแถวหนึ่ง รวมความว่าได้เมื่อเข้าไปกรุงเทพแล้วก็รู้สึกว่าพระดีหรือพระเลวก็คือพระเหมือนกัน พระที่อดข้าวเย็นอย่างเดียวกันพระเรียนหนังสือเหมือนกันพระกินข้าวพระนอนหลับเหมือนกัน แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งทางด้านจิตใจพุทธบริษัท พระผู้ใหญ่บางองค์อย่างเจ้าคุณมงคลเทพมุนีหรือว่าเจ้าคุณมหาโพธิวงศาจารย์ก็ดี พระเดชพุทธาจารย์ว่านงก็ดี เจ้าคุณธรรมาปาหังธนาจารย์ก็ดีอันนี้สมถะวิปัสสนาเก่งมาก ท่านเก่งจริงๆอย่างเจ้าคุณธรรมาหังธนาจารย์นี่ ลูกระเบิดมาลงตูมตูมตูมท่านนั่งสมาธิเฉย พอเราวิ่งหลบไปหลบมาท่านบอกจะหลบไปทำไม ในเมื่อมันถึงเวลาที่ถึงที่มันก็ตายเองหลบก็ตายไม่หลบก็ตายไม่จำเป็นต้องหลบ นั่งทำสมาธิภาวนาพุทโธไปดีกว่ามีประโยชน์กว่า ท่านก็นั่งเฉยจนกว่าลูกระเบิดจะหมดไป ท่านจึงขึ้นกุฏิ เธอขึ้นอยู่บนกุฏิแล้วมันอันตรายก็มีอันตราย เพราะถ้ากุฏิพังมันจะทับเอาเธอมานั่งที่เจดีย์ นี่ที่ท่านดีจริงๆท่านก็มีท่านมีทั้ง ท่านมีทั้งศีลสมาธิปัญญา มีทั้งการศึกษาและการปฏิบัติ แต่ที่ไม่เอาทั้งสองอย่างเอาอย่างเดียวเฉพาะศึกษาอย่างเดียวไม่เอาในทางปฏิบัติก็มี รวมความว่าถือว่าเป็นว่าพระในกรุงเทพก็ดีพระบ้านนอกก็ดีก็ถือว่าเหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่ความรู้ สำหรับปฏิปทาบรรดาแต่พุทธบริษัทจะไม่ขอนำมาพูดในที่นี้ เพราะปฏิปทาแต่ละองค์ไม่เหมือนกันแน่ บางองค์ก็มีปฏิปทาความประพฤติปฏิบัติเรียบร้อยบางองค์ก็ไม่เรียบร้อยนี่เป็นของธรรมดาธรรมดา บางองค์ก็ชอบคบหาสมาคมกับเพื่อนมากบางคนก็เงียบๆไม่ชอบคบหาสมาคม ให้เป็นไปตามอัธยาศัยแต่ว่า ในกรุงเทพจริงก็ต้องอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนต้องพึ่งตนเองจริงๆไม่มีใครเขาเลี้ยงเขาดูจนเวลานี้ดีมาก เวลาปัจจุบันนี้พระในกรุงเทพ บิณฑบาตข้าวพอฉันเหลือฉัน เวลานั้นเป็นระหว่างสงครามมันไม่พอจะกินลำบากมาก เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัท ได้พูดไปพูดมาเวลาก็เหลืออีก1 นาทีเศษ ในตอนท้ายในตอนนี้ก็ขอจะยับยั้ง เรื่องการดูพระไว้ ตั้งแต่เล่มนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปก็เรื่องราวการดูพระก็ดีการธุดงค์ก็ดีจะระงับ ก็อาจจะนำเรื่องอะไรต่างๆที่มันควรจะมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องนิทานมาเล่าสู่กันฟังต่อไปอาจจะนำเอาเรื่องของจุลัยมาต่อไปก็ได้เพราะว่าเรื่องของจุลัยนั้นก็ดีมาก เรื่องของจุลัยรู้สึกว่าที่เล่าไปในคนก็ชอบใจก็มีเยอะ แต่คนที่ด่าย้อนมาให้ฟังก็มีเยอะเหมือนกัน เขาหาว่าเพ้อฝันเป็นคนสร้างชอบสร้างวิมานในอากาศ เขาถือว่าเป็นลัทธิวิมานก็ไม่เป็นไร ลัทธิวิมานดีกว่าลัทธินรกธรรมดาธรรมพุทธบริษัททั้งหลายเอาเวลานี้หมดเวลาแล้วนี่ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี